สวัสดีค่ะ วันนี้เอาต้นแคนะคะ เปลือกแคมาต้มนะคะ ทดลองยาลดน้ำตาลในเลือด เออ จัดฉากก่อนจัดฉากแล้วเล่น ยาค่ะยา อันนี้ลองนะคะ เมื่อกี้ต้นแคมันขวางทางเข้าบ้าน ก็เลยเอามาต้มยา เพราะว่าได้ยินเสียงปู่บอกว่า ลดเบาหวานลดน้ำตาลลองซิเมื่อก่อนใช้สะเดา สะเดาก็จะฝาดจะขมเปลือกแคเนี่ยค่ะ เปลือกแคนี่ก็คงจะไม่ธรรมดาเนาะ อันนี้เปลือกแคเนาะ พอตอนไปตัดมามันก็มียาง โอเค อันนี้ด้านหลัง ล้างแล้วก็มาต้มลองกินนะคะ ต้องเป็นหนูทดลองยาตลอดเลยเราเนี่ย <laughs> ค่ะ ก็ใครเป็นเดี๋ยวหนูหนูเป็นหนูทดลองยาให้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นไงดีขึ้นแล้วจะบอกนะคะ หนูเป็นเบาหวานไหม มันถามว่าเป็นไหม ตอนแรกก็ไม่เป็นนะคะ ไปกินกลูโคสตอนท้องลูกคนเล็กอะค่ะ นั่นแหละค่ะ มันหวานแบบมันหวานไปหมดทั้งตัวเลยแบบว่าคือมันหวานเกิน รู้สึกว่าตอนแรกหนูไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ หลังจากหนูกินกลูโคสตอนที่ท้องลูกใกล้คลอดอะเขาให้กินกลูโคสซึ่งมันเกินเกิน limit ที่มนุษย์จะกินอะค่ะ มันไม่ใช่มนุษย์กินได้อะขอโทษนะ มันมันมันรู้สึกว่าทำร้ายคนท้องหรือเปล่า ทำร้ายเด็กในท้องหรือเปล่า หนูก็ขอโทษนะคะ ที่หนูพูดแบบนี้ เพราะความรู้สึกของหนูมันจริงๆ อโหสิกรรมด้วยนะคะ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม หนูไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องทดลองกันขนาดนี้ เขาทดลองว่าแม่กับลูกมีความเสี่ยงไหมเป็นห่วงอะค่ะ เขาเป็นห่วงแม่กับลูกว่ามีความเสี่ยงไหมว่าจะมีน้ำตาลเยอะไหม อยากดูแลความปลอดภัยให้เด็ก แต่มันมีหนึ่งก็มีสองไงคะ ทีนี้ผลของมันตั้งแต่วันที่หนูดื่มกลูโคสตอนท้องลูกคนที่สองอะลูกคนแรกหนูไม่ต้องดื่มเนี่ยคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไร พอลูกคนที่สองหนูเจอกลูโคสเข้าไปอะตั้งแต่นั้นนะ หนูมีความรู้สึกว่าหนูเวียนหัวได้ดีมากเลย ก็เลย วันนี้ไปตัดต้นแคปู่ก็กระซิบมาเอาเปลือกแคมาต้มกินนะลูก ลดน้ำตาลลดเบาหวานได้ปู่บอกมาเนาะ อันนี้ค่ะ เปลือกแคคล้ายกับเปลือกสะเดาเลยเห็นกำลังจะไปตัดต้นแคมันขวางทาง อันนี้เปลือกแคเนาะ มันคล้ายๆกับสะเดา ก็เลยจะลองต้ม เพราะมันก็มียาง เห็นปู่กระซิบมาว่าให้ไปต้มแก้โรคเบาหวาน ลดน้ำตาลได้ ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ลองดูเนาะ โอ้โห มันคล้ายกันนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชม สวัสดีค่ะ